สวัสดีครับ วันนี้เซลโต้งจะพาชมรถ สี่ ประตูยกสูงเกรด M เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่ารถรุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมเส้นสาย Modern Line นะครับ ก็จะมีขีดมีขีด สาม ขีดอยู่อยู่ที่โคมไฟนะครับ รถรุ่นนี้ก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมชุดกันชนหน้าและกระจังหน้าแบบ multi-layer นะครับ นี้ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับรอบคันแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ล้อแม็กอลลอยสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรัดด้วยยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะเพิ่มความเท่สปอร์ตแบบนี้เลยครับ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างลายใหม่ครับ จะมีขีดเพิ่มความหรูหราสปอร์ตมากขึ้นนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับรถรุ่นนี้ ช้าๆ เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Clear Lane นะครับ รถรุ่นนี้กันชนท้ายแบบสปอร์ต นี้ก็มาพร้อมกล้องถอยหลังครับ เพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยจอด สัญลักษณ์เกรด M และเครื่องยนต์ สองจุดสอง ด้านมุมขวากระบะครับ รถรุ่นนี้ภายในจะเป็นสีดำนะครับ เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังคูแม็กลายใหม่นะครับ เพิ่มความเท่สปอร์ต แล้วก็เบาะของคนขับนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้าครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ มีปุ่มควบคุมเสียงควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี cruise control ควบคุมความเร็วครับ ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับ สามารถปรับแยกได้ เอกสารสำหรับอาชีพนะครับ อาชีพพนักงานบริษัท เอกสารที่ต้องใช้ก็คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนครับ อาชีพค้าขาย สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สัญญาเช่าร้านหรือใบเสร็จนะครับ แล้วก็ใบเสร็จซื้อของ statement ย้อนหลัง หก เดือนครับ อาชีพทำนาทำไร่นะครับ ก็ใช้สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สมุดลงทะเบียนเกษตรกรนะ statement ย้อนหลัง หก เดือนครับ อาชีพอิสระก็ออกง่ายนะครับ ขอแค่เพียงมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ก็สามารถออกได้แล้ว ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากออกรถ อีซูซุ นะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเซลล์โต้งได้เลยครับ